หมากับเมื่อยเพราะหมา พาร์ทไทม์ เขาเรียกพาร์ทไทม์นี่ พาร์ทไทม์วันหยุด
หยุดกี่วัน มารับจ็อบ กี้
บ่ได้วะ
มันเหี่ยออกบ่
วันนี้เขามีสมาชิกอยู่สาม สามเป็นหก <laughs> นี่ อันนี้มันบ่ได้วะ
เป็นไร
มันหัว
ไปเปลี่ยนดี
ฝามันอยู่สิ มันจะต้องไปหาฝาสิ เปลี่ยนก่อน ไป ทำหน้าที่ก่อน
อีหยังแพ้ว
จะมารับจ็อบ
กำลังจะไปอีป่าเหรอ ทั้งหมาทั้งคน ธนาคารสี่ค่ะ
มันสิเมือบ่นี่
ตอนแรกมันยังไม่ขึ้นมาเด้ใช่ไหม
อยู่ไสภูมิ บ่ หมาไต่อีกบาดนี้ บ่ หยอดเสร็จแล้วยังไม่เสร็จครับ มานำหาหมาบ่ภูมิ <laughs> เลียนกัน
เห็นแล้วบ่ มันไห้น้ำหมามันดื้อ ตายแล้วบักดอดนะ
หยอดเรียบร้อย
มันไปอยู่ไหนวะ หรือว่ามันไปที่นู่น
ไปเที่ยวหรือมั้ง <laughs> เฮ็ดเวียกแล้วบ่แล้วครับ ต้องมานำหาหมาอีก บักกี้ หมาไต่อีก เว้าอีสานบ่รู้เรื่องอีกบาดนี้ <laughs> เห็นแล้วบ่ <laughs> วันนี้เรามาหยอดน้ำกรดแล้วก็ได้ฟืนด้วยนะฮะ คนเก็บฟืน ผู้ใดเป็นคนเก็บฟืนมา แล้วก็ขี้ยาง หรือว่าเปลือกยาง เก็บมาอีกนะ เออ เอาได้ซ้ำได้นั่นละนี่ มันเอาใส่ถ่านเนาะ ต้องเอา มันต้องบ่มีของ มันจังสิมาได้ เออ มันจะอุ้มหมามาติคือบ่อันเดินมันมาอ๋อ
เอาขนมไปล่อมัน มีขนมไหมเนี่ย
<laughs> เฮ็ดเวียกบ่เมื่อยซะมานำหมาเบิ่งส่งไป <laughs> ทำงานว่าเหนื่อยแล้วมันบ่ภูมิ <laughs>
เออน้ำน้ำน้ำ
ต้องไปซอยอันนี้ละมันก็จะบ่มันบ่อันนี้ละบ่เอิ้นมันบ่ได้ละบ่ หมากับเมื่อยเพราะหมา <laughs> เอ้าเอ้า <laughs> เอ้ย
มันหยานบ่ได้กลับ
ไป
ขึ้นเลย กี้กี้กี้ ป้าเดี๋ยวนี้ขอไป
หลังจากที่หยอดน้ำกรดเสร็จนะรับประทานกับข้าวด้วยกัน นี่ยังอ่ะ
หมกไข่
นี่ก็กินหลายอยู่
หมกไข่
ยายเด่นมันพาลูกน้องคนไปนั่นตัว
มกไข่ เครื่องในไก่บ่ อันนี้ตำป่า กินเลยพ่วงกินเลย
เนี่ยคือ
อันนี้แกงขี้เหล็ก
พ่อไปเนี่ยปิดได้นี่
อันนี้ตำหอยแครง
เขาเจ้ามีอยู่เบิ่นบ่
เจ้ามีอยู่
ลุย เอาเนี่ยมันไล่แมงวันก่อนเดี๋ยวนี้แมงวันหลายครับ
มันจะกินสมผัก
มันจะบ่ตกมันจะบ่ตกลงกันดีบ่บัด
ไฟ
มันจะต่ำมันก็ตัวนี้สิมันจะต่ำลงซื่อ
แต่ โอ้มันบ่มาดอกค่ะมันเห็น
มันบ่มาแล้วแม่
เอามา
มันหัวใจแล้ว
ผู้ใดกินแล้วมาไล่แมงวัน
โอ้เนาะ
บ่
กับเวียน
มันสมผักมันจะกินสมผัก
หืมแบบนี้เนี่ยอร่อยภูมิ มึงก็เอาของเหนียวใส่เนี่ยมึงก็บอกเขาเจ้า
อืม
ไม่แข้งไหม
กินข้าวเหนียว
ครับโยม ลุย
มันอาบน้ำแล้ว